โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel BASMOMED TV ครับผม วันนี้เรามาอยู่กันใน season pass ที่ 6 เลยครับผม
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง Bullet Official เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ นะครับเพื่อนๆครับ
ก็ได้ทำการอัปเดตมาเมื่อเช้านี่เองครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกิจกรรมแรกกันเลยครับผม กิจกรรมแรกก็จะมีประมาณนี้ครับผม <coughs> ขออภัยครับผม พอดีเจ็บคอนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูอันที่2เลยครับผมอันที่2ก็เป็นการเก็บสายฟ้า มาสู้กับก็อดซิลล่านะครับผม อันที่3ก็จะมีประมาณนี้ครับผมเป็นการเก็บแต้มอุลตร้าแมนนะครับผมมาแลกแล้วก็อันสุดท้ายนะผมเป็นการแลกถุงมือนะครับทุกคน อย่างเท่ครับผมเป็นถุงมืออุลตร้าแมนนะครับผม โอเคครับทุกคน ในนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยครับผม แต่แม่งถือว่าเฟี้ยวอยู่ครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรา ไป ดูใน Angel Pass กันก่อนเลยครับผม <coughs> Angel Pass ก็จะมีเป็นชุดประมาณนี้เลยครับผม อันนี้ก็เป็นปืน MPX นะครับผมแล้วก็เป็นมีดนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นเท้านะครับผม ก็ถือว่า ดีอยู่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูท่าเต้นโอ้โหทุกคน ท่าเต้นอะไรครับผมโอ้โห GM ท่าเต้นอะไรครับ สภาพ เหมือนหนามตำเท้ามันอะโอ้โหสภาพ อันนี้ก็เป็น SK นะครับผม SK แม่งโคตรสวยครับผม เดี๋ยวเราไปดู damage กันก่อนเลยครับผม damage อยู่ที่29นะครับผมไม่รู้มัน bug หรือเปล่าครับผม โอเคผมแล้วก็จะมีด่านใหม่มาด้วยครับผมเป็นด่านผีนะครับทุกคน เป็นด่าน มัมมี่นะครับทุกคนแล้วก็เป็นด่าน Raider Time นะครับผม เป็น โอเคผมเดี๋ยว เราไปเล่นใน ด่านยิงคนสักด่านนะครับผมเป็นด่านนี้เลยครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรากดไปเลยครับผม เดี๋ยวเราตัดไปอยู่ในเกมครับผมโอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาเต้นตรงนี้ครับผม มันน่าจะเล่นยากอยู่ครับผมมุมแอบแม่งเยอะจัดเลยครับผมอันนี้นั่นไง โอ้โหไม่โดนครับผม แม่งหายโผล่แป๊บเดียวหายโอ้โหสภาพ ดูเพื่อนเราไม่อย่างห้าวครับผมนั่นไง โอ้โหไม่ตายด้วยครับผมโอ้โห2ตัวเรียบร้อยครับผม <laughs> สภาพโอ้โหเลือดเหลือ4ทุกคน เต้นไปก่อนนะผมแม่งแล้วถ้าเต้นใน Angel Pass โอ้โหทุกคน เหมือนถ้าเต้นลีลาดครับผมโอ้โหสภาพเหมือนหนาม ทิ่มเท้ามันนะครับผม มันหนามตำเท้าโอ้โหสภาพเลย แม่ง ถ้ายกเท้านะครับผมเห็นยังไงด้านหน้าเรามีครับผมดูแล้วแม่งเพื่อนเราไม่อย่างห้าวครับผม นั่นไงโอ้โหไม่โดนด้วยครับทุกคนโอ้โหหลังเข้ามันเล่นมันอย่างยากครับทุกคน เล่นยากจริงครับผม แม่งฝั่งเขาแม่งโอดเกิน โอ้โหทุกคน เดี๋ยวเราโยกมาด้านขวาครับผมมาเต้นนะครับผม ที่จริงด่านนี้มันมีมุมดักเยอะเลยครับผมแต่ผมไม่รู้นะครับผมแม่งมันดักผมยิงอย่างเดียวเลยครับทุกคน โอ้โหแตกครับผมเฮ้ยนั่นไง แตกไปดิโอ้โหหงายท้อง นั่นไงโอ้โหไม่โดนเลยครับผมอุ้ยแม่งปืนใหม่ว่ะ เป็น MPX นะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เปิดซีซั่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ฉายาโอ้โหเหล็กอีกโอ้โหเหล็กเอ กระตุกอีกโอ้โหทุกคนสภาพ ไม่เป็นไรครับผมโอ้โหตรงหน้าเลยโดนบอทยิงโอ้โหสภาพและ โอ้โหเป็นไปได้นะโอ้โห สภาพ มาแล้ว แตกไปดิบอท แม่งยิงบอทโอ้โหชิบหาย แม่งมันให้คุณนัดเดียวตลอดเลยทุกคน นั่นไงโอ้โห แม่งหัวล้วนๆเลยครับผมบอทแม่งยิงโหดจริงครับผม มันตั้งค่าไว้แล้วกลัวนะครับผมแม่งระยะไกลๆนี่แม่งอย่าไปวัดกับมันเลยครับผมแม่งขนาดระยะใกล้ยังยิงไม่โดนเลยครับผม แต่เราปาระเบิดไปก่อนนะผมด่านนี้ได้เปรียบก็คือรู้สึกว่ามันจะมี ระเบิดไฟด้วยเปล่าแม่ง ผมไปเล่นมาก่อนหน้านี้ครับผมแม่งโดนเผาตายห่าเลยครับผม เรียบร้อยสภาพโอ้โหแม่งกูยิงไม่โดนเลย อะไรครับเนี่ยโอ้โห สภาพ นั่นไงโอ้โหโดนระเบิดไปแล้ว โอ้โหหลังเข้าอีกโอ้โห แม่งมันดักกันเยอะจัดเลยทุกคน แม่งชิบหาย โอ้โหไม่โดนโอ้โหโดนระเบิดอีก เดี๋ยวเราเปลี่ยนปืนเป็นเล่นปืนน้ำเต้านะครับผมเป็นปืนฟักทองโอ้โหปาดหัวไปหนึ่งครับผมไม่แตกครับผมตัวอีกสองเฮ้ยนั่นไง โอ้โหชักปืนไม่ทันครับผมแม่งผมเล่นไม่ได้ครับผม แม่งอัปเดตเข้ามาแรกๆครับผมมันจะกระตุกนิดนึงครับผม ไม่นิดหรอมั้งแม่งกระตุกเยอะเลย โอ้โหแม่งกูยิงไม่โดนเลย นั่นไงโอ้โหแม่งผมหลบแล้วโอ้โหทุกคนแม่งมันยังยิงโดนทุกคนดูดิ มันยิงทะลุกำแพงโอ้โหสภาพ ไม่เป็นไรครับผมโอเคผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
Mission success.